ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมาย นะครับผู้ดำเนินรายการนะครับผมวันนี้ก็มีเหตุการณ์นะครับ ที่เขตรับผิดชอบสภ.บ้านผือนะครับ ตำรวจเจ้าหน้าที่ สถานีตำรวจภูธรบ้านผือได้ตั้งด่าน นะครับอยู่ที่สี่แยกไทยยืนยงหรือว่าสี่แยกป้อมตำรวจถนนชนบทบำรุงนั่นเองนะครับ ก็มีรถเก๋งนะครับก็โบกเจ้าหน้าที่ก็โบกตรวจรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะ นะครับผม ก็แล้วก็รถเก๋งนะครับก่อนที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม ก็พฤติกรรมน่าสงสัยนะครับเลยเรียกตรวจนะครับตรวจรถเก๋งคันดังกล่าวนะครับผม นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจค้น ในรถ นะครับ ก็ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับผมเนื่องจาก เจ้าหน้าที่อาจจะค้นพบสิ่งผิดกฎหมายนะครับเลยใส่ เครื่องพันธนาการไว้ทั้งสองท่านเลยนะครับผม นะฮะ ก็ตรวจค้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เจ้าหน้าที่คงจะ ส่งไปที่สภ.บ้านผือให้พนักงานสอบสวน นะครับส่วนรถเก๋งนั้นก็คงจะเก็บไว้อยู่ที่สภ.บ้านผือนะครับ ก็พนักงานสอบสวนช่วงนี้คงจะสอบสวนอยู่นะครับผม ข่าวคืบหน้าหรือว่ายังไง ก็จะรายงานมาให้ทราบนะครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือจะออกอากาศในครั้งต่อไปนะครับเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับผมจากเหตุการณ์ ในครั้งนี้ครับตั้งแต่วันที่ เวลา 21:30 น.ที่ผ่านมานี่เองนะครับผม นะฮะ เราไปดูเหตุการณ์พร้อมๆกันเลยนะครับผม นะฮะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้เจอรถเก๋งนะครับนี่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นอยู่นะครับผม นะฮะ เอาซูมไปไกลๆก็ได้ครับซูมเข้าไปครับ นะครับผมเจ้าหน้าที่
นี่ก็คือเจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นรถเก๋งนะครับ
กำลังตรวจค้นรถเก๋งนะครับ นี่ ผู้ต้องหาก็นั่งอยู่นะครับผมก็เจ้าหน้าที่คุมเชิงอยู่นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งก็ค้นนะครับ
นี่ครับผม
รถเก๋งนะครับผม อาจจะทำผิดกฎหมายนะครับผม
นะ
เลยใส่เครื่องพันธนาการไว้นะครับสองท่านเลย นะครับตอนนี้กำลังตรวจค้นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าผิดกฎหมาย มีอาวุธหรือว่า มีของสิ่งผิดกฎหมายนะครับยังไม่แน่ชัดนะครับผม นะฮะ เจ้าหน้าที่คงจะดำเนินการนะครับส่ง
ไปแล้วนะครับ
คนที่นี่ครับผม ต้องสงสัยนะครับสองท่านนะครับส่งที่ ไปที่สภ.บ้านผือนะครับ เพื่อส่งให้พนักงานสอบสวนได้สอบสวนหาข้อเท็จจริงว่ากรณีดังกล่าว นะครับผมที่เกิดขึ้นที่ด่านตรวจนะครับตั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งด่าน นะครับ คงจะเจอสิ่งผิดกฎหมายนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าประเภทอะไรนะครับ นะฮะก็ติดตามก็แล้วกันนะครับผมพรุ่งนี้คงจะรู้นะครับผมนะฮะ รายละเอียดก็เดี๋ยวจะ มารายงานมา จะรายงานเพื่อให้ทราบนะครับผม นี่นะครับ เอาเรามาดูย้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมย้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจากเหตุการณ์นะครับ
รถผู้ต้องหานะครับ เจ้าหน้าที่ ได้ขับ
อ่ะเรามาดูนี่ครับผม นี่เรามาดูย้อนอีกทีหนึ่งอ่ะดูตามภาพเลยก็แล้วกันนะครับผมนี่ครับ เจ้าหน้าที่ได้ ตรวจค้นนะครับรถเก๋งคันดังกล่าวนะครับ
นี่ก็คือเจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นรถเก๋งนะครับ
ก็มีวัยรุ่นสอง คนนะครับได้ขับรถมา แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ขอตรวจค้นคงจะพบสิ่งผิดกฎหมายนะครับผม นะฮะ เลยใส่เครื่องพันธนาการไว้ทั้งสองคนเลยนะครับ
ครับผม นะ
นี่ นะครับวินาทีนี้นะครับเหตุการณ์นี้ก็เจ้าหน้าที่ตรวจค้นใหญ่หาของผิดกฎหมาย นะครับนี่คงจะตรวจเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผม ไปแล้วครับผม นะช่วงนี้จังหวะนี้นะครับ ก็คงจะส่งให้พนักงานสอบสวนนะครับผม
ไปแล้วนะครับ
นะฮะ แล้วก็รถเก๋งคงจะเก็บไว้ที่สภ.บ้านผือ นะฮะ แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนได้สอบสวนหาข้อเท็จจริง นะครับ พรุ่งนี้คงจะรู้ว่า เป็นสิ่งผิดกฎหมายประเภทไหนนะครับผม นะฮะ ก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ก็นำเหตุการณ์นี้มา เผยแพร่ออกอากาศนะครับผม ครับเจ้าหน้าที่ก็ จะขับรถ ไป เก็บไว้ที่สภ.บ้านผือนะครับผม นะครับ ตั้งด่าน
รถผู้ต้องหานะครับ
ที่สี่แยกไทยยืนยงนะครับผม
เจ้าหน้าที่ได้ขับออกไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านผือตั้งด่านที่สี่แยกไทยยืนยง เหตุการณ์ตามภาพนะครับผมดูนะครับ นี่อันนี้เจ้าหน้าที่นะครับ
ออกไปแล้วนะครับ
ขับรถ ผู้ต้องหานะครับผม คงจะเอาไปเก็บไว้ที่สภ.บ้านผือแล้วก็ส่วนผู้ต้องหา2คนก็จะส่งไปที่สภ.บ้านผือนะครับให้พนักงานสอบสวนได้สอบสวน นะครับสอบปากคำ นะครับ ถ้าว่าทำผิดกฎหมายประเภทไหนหรือว่ายังไงก็คงจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นั่นเองอ่ะไปแล้วนี่ไงครับผมโอเคนะครับ
ไปแล้วครับ
นี่นะครับผม โอ้นะครับอันตรายมากนะครับผม ที่ขับรถผ่านไปมานะครับก็ตรวจเนี่ยโอ้โหตรวจเข้มเลยนะครับผม พอดีรถเก๋งมามีพิรุธนะครับมีพิรุธ เลยเจ้าหน้าที่เลยโบกให้หยุด ขอตรวจค้น ก็คงจะเจอจริงๆนะครับสิ่งผิดกฎหมายแต่ไม่รู้ว่าประเภทอะไรนะครับผมนะฮะ ก็ส่งให้พนักงานสอบสวน ก็พรุ่งนี้คงจะรู้นะครับ นะฮะ คงจะออกตามสื่อนะครับตาม Facebook นะครับว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งด่านที่สี่แยกไทยยืนยงถนนชนบทบำรุงนะครับผมแล้วก็ตรวจรถเก๋งพบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ มีวัยรุ่น2คนนั่งอยู่ในรถนะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ได้ใส่เครื่องพันธนาการทั้งสองท่าน ทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็พอตรวจเสร็จเรียบร้อยก็ เจ้าหน้าที่ ที่ตั้งด่านก็ ไปส่งที่ สถานีตำรวจภูธรบ้านผือ ให้พนักงานสอบสวนนะครับเพื่อสอบสวนหาข้อเท็จจริง นะครับเพื่อจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับ หมดเวลาก็หมดนะครับผม ขอฝากไว้ด้วย Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว YouTube บ้านผือทีวีนิว นะฮะนะ Google นะครับผมเขียนภาษาไทยเลยครับบ้านผือทีวีนิวนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับห้อง เสื้อวราพรนะประสบการณ์มากกว่า30 ปีห้องภาพดีเจเจ๊เอ๋นะจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพแล้วก็ใส่กระสานสีขาวดำเข้าเล่มสันเจียวสันกาว นั่นเอง นะครับ นี่นะครับผม ที่เข้าเล่ม สันเกียวสันกาวนะครับผม นะฮะ นะครับเข้าเล่มสันเกียวสันกาวนะครับผม นี่นะครับถ่ายรูปด่วนนะครับขอฝากไปด้วยแล้วก็ ห้องเสื้อวราพรด้วยนะครับผม นะฮะแล้วก็แคนตัสลุงเอบ้านผือด้วยนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับผมครับหมดเวลาลงนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว HD ผมสวัสดิ์ เครือพิมาย กล่าวคำว่าสวัสดีครับ